ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ เปิด ยี่สิบสาม รายชื่อทีมชาติไทยลุยศึกเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง เป็นยังไงกันบ้างไปชมกันได้ครับ โดยกันนี้หลังจากฟุตบอลชายเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ที่เมืองหางโจวประเทศจีนจะฟาดแข้งขึ้นในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสาม นี้ ฝ่ายจัดการแข่งขันได้ประกาศเกณฑ์อายุนักเตะที่จะเข้าร่วมการแข่งขันใหม่ โดยใช้นักเตะอายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปี เกิดในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า บวกกับโควต้านักเตะอายุเกิน สาม คน เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ โดยเปิด ยี่สิบสาม ชื่อชุดดีที่สุดนะฮะทีมชาติไทยลุยศึกเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง แฟนช้างศึกคิดเห็นกันยังไง เริ่มจากที่ โกคิกกันก่อนก็แล้วกัน นพพล นครพลจากบุรีรัมย์ โสพลวิทย์รักญาติจากทางแพร่ยูไนเต็ด ธีรวุฒิสวนสวรรค์จากทางเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี กองหลังก็จะเป็นพรรษาเหวิบูลย์จากทางบุรีรัมย์ โควต้าอายุเกิน นิโคลัสบิโกสันจากเดนมาร์ก โจนาธานเข็มดีจากทางราชบุรี กฤษดากาแมนจากทางชลบุรี เอฟ ซี ชนภัทรบัวพันธ์จาก บี จี ปทุม ยานิกนัสบอมจากทาง บี เอส ซี ยังสบอย ฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์จากทางชลบุรี เอฟ ซี นาคินวิเศษชาติจากทาง บี จี ปทุม ต่อมาตำแหน่งกองกลางก็จะเป็นธีรทรบุญมาทัน โควต้าอายุเกิน สารัชอยู่เย็น โควต้าอายุเกิน ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรจากทางเลสเตอร์ซิตี้ เอกนิษฐ์ปัญญาจากเมืองทอง เบนจามินเจมส์เดวิชจากการท่าเรือ ชนรงค์พรหมศรีแก้วจากชลบุรี เอฟ ซี อิฟานเดลอตจากบุรีรัมย์ และก็ชนภัทรสุวรรณเภสัชจากทาง เปรเซียง เอส ซี โปรตุเกส ส่วนกองหน้าก็จะเป็นสุมนัสเหมือนตาจากบุรีรัมย์ สุภชัยใจเด็ดจากบุรีรัมย์ อาทิตย์พลคีรีลมจากทางอัลส์บวก และก็ธนทรน้ำจันทร์จากทางแซงโพเชนออสเตรียนะครับอ่าแต่ผมนี่เป็นว่างานนี้ก็เป็นการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม แข้งทีมชาติไทยจะไปลุยศึกเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้นั่นเอง ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นนั้นไหม ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยนะครับ แล้วมาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ เคสุเกะฮอนดาโพสต์ยืนยันทีมแรกอาเซียนไปฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก โดยกันที่เคสุเกะฮอนดาได้โพสต์ยืนยันว่าทีมแรกจะไปฟุตบอลโลกนะฮะ งานนี้เมื่อทางเคสุเกะฮอนดาตำนานทีมชาติญี่ปุ่นโพสต์ข้อความนะว่าระบุว่าทีมชาติอาเซียนทีมแรกที่จะไปลุยศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ในครั้งนี้ โดยในข้อความเคสุเกะฮอนดาสุดมั่นใจเวียดนามจะเป็นชาติแรกอาเซียนที่จะไปเล่นฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก สำหรับฟุตบอลครั้งโลกครั้งต่อไปนะฮะจัดขึ้นที่สหรัฐอเมริกา แคนาดา และก็เม็กซิโก พร้อมกับได้เพิ่มโควต้าเอเชียเป็น แปด ทีมครึ่ง โดยเคสุเกะฮอนดาตำนานญี่ปุ่นได้โพสต์ข้อความระบุนะว่าเวียดนามจะไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายปี สองพันยี่สิบหก นั้นมันไม่ง่ายเลยนะ แต่ผมคิดว่ามันเป็นไปได้ในครั้งนี้ โดยสำหรับทางเวียดนามเพิ่งจัดชุดเต็มระบบดีที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์บวกกุนซือที่ดีที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลเวียดนามในครั้งนี้จบเพียงแค่รองแชมป์แพ้กับทางทีมชาติไทยชุดไม่เต็มระบบในศึก เอ เอฟ เอฟ คัพทางนี้เวียดนามกำลังจะแต่งตั้งกุนซือคนใหม่เฟลิปทูซิเย่เข้ามาคุมทัพแทนในครั้งนี้นั่นครับอ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรจะเหมือนอย่างที่เคสุเกะบอกไว้ไหมงานนี้ต้องรอดูผลงานกันแล้วกันครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ไม่พูดเยอะนะบัวขาวบัญชาเมฆเตรียมจะนำไทยบันทึกหน้าประวัติศาสตร์หน้าใหม่โลกในวันนี้ โดยหลังจากที่ทางบัวขาวบัญชาเมฆกำลังเป็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ประเด็นกีฬามวยที่จะแข่งขันขึ้นที่ประเทศกัมพูชาล่าสุดบัวขาวบัญชาเมฆนั้นเตรียมสร้างชื่อเสียงระดับโลกให้กับวงการมวยไทยโดยกันนี้บอกได้เลยว่าวันที่หกกุมภาพันธ์วันมวยไทยโลกจะมีการไหว้ครูครั้งใหญ่ที่สุดในโลกที่ไม่เคยมีมาก่อนนำโดยบัวขาวบัญชาเมฆนักชกชื่อดังของเมืองไทยพร้อมกับจะมีการบันทึกสถิติโลก The Guinness World Record ด้วยจำนวนคนที่มากกว่า ห้าพัน คน ซึ่งบัวขาวบัญชาเมฆจะร่วมรำไหว้ครูมวยไทยครั้งยิ่งใหญ่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของประเทศไทยและของโลกอีกด้วยก่อนถ่ายทอดสดทางช่อง ห้า ในวันที่ หก นะฮะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ซึ่งก็เพิ่งเริ่มถ่ายทอดสดไม่นานนี้เองครับ ก็ไปติดตามกันได้นะครับ แล้วมาดูประเด็นข่าวจอมากันดีกว่าครับ เปิดผลงาน สิบ กุนซือไทยลีกโดนเด้ง การท่าเรือขอนแก่นเปลี่ยนไปแล้ว สอง คน โดยไทยลีกหนึ่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง เลกแรก มีกุนซือที่ต้องตกงานและก็แยกทางกับสโมสรไปแล้วถึง แปด คน ขณะที่เลกที่สอง เพิ่งเริ่มได้เพียงแค่ สาม นัด ต้องมีโค้ชตกงานเพิ่มอีก สอง คน รวมเป็น สิบ คนไปแล้วในฤดูกาลนี้ โดยที่สิบรายชื่อนั้นมีใครกันบ้าง และแต่ละคนที่ผลงานเป็นอย่างไรบ้าง ทำไมถึงโดนอัปเปหิ มาเรียบเรียงดูผลงานกันแต่ละคนกันเลยครับ เริ่มจากหนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน มอโกโตะ เทกุนาโมริ จาก บีจี ปทุม โดยคุม สิบ นัดชนะไป ห้า เสมอ สอง แพ้ไป สาม โดยเกมสุดท้ายที่รับหน้าที่กรมเมืองเหียนให้กับ บีจี ปทุม บุกไปแพ้ทรูแบงคอก ศูนย์ต่อสอง เมื่อ ยี่สิบสาม กุมตุลาคม โดยสโมสรประกาศแยกทางในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี หกห้า โค้ชใหม่ก็คือแมตต์สมิธ ต่อมาก็จะเป็นคาร์ลอส เอดูอาโด เปเรล่า จากทางขอนแก่นยูไนเต็ด คุมทีม สิบเอ็ด นัดชนะไป หนึ่ง เสมอ สี่ แพ้ไป หก นะฮะ โดยเกมล่าสุดเนี่ยได้รับหน้าที่เป็นกุนซือคือบุกไปเสมอ บีจี ประจวบ หนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ปี หกห้า ก่อนจะโดนปลดพ้นเก้าอี้กุนซือในวัยเดียวกัน โค้ชใหม่ไพโรจน์บวรวัฒนดิลกในครั้งนี้ ต่อมาคนที่สามก็จะเป็นธวัชชัยดุรงอ่อนตกุลจากหนองบัวพิช เอฟ ซี โดยคุมทีม สิบเอ็ด นัดชนะไป หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป เก้า เกมสุดท้ายบุกไปแพ้โปลิศเทโร เอฟ ซี หนึ่งต่อสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ก่อนจะตัดสินใจลาออกในวันที่ สอง พฤศจิกายน โดยโค้ชใหม่ธีระเวคินศรีหวงศ์นั่งรักษาการก่อนจะแต่งตั้งไอเมอร์สันปาเดล่านั่งกุนซือในครั้งนี้ ต่อมาคนที่สี่ก็จะเป็นดุสิตเฉลิมแสนจากลำพูนวอริเออร์คุม สิบสอง นัดชนะไปหนึ่งเสมอสามแพ้ไปแปดนัดสุดท้ายบุกไปแพ้ทรูแบงคอกศูนย์ต่อสองวันที่หกพฤศจิกายนที่ผ่านมาก่อนจะตัดสินใจรับผิดชอบผลงานลาออกในวันรุ่งขึ้นเจ็ดพฤศจิกายนโดยตั้งอเล็กซานเดร์กามาเป็นโค้ชคนใหม่ ต่อมาคนที่ห้าก็จะเป็นธีรศักดิ์โพอ้นจากพีทีประจวบ เอฟ ซี คุม สิบสาม นัดชนะไปสามเสมอสองแพ้ไปแปดโดยนัดสุดท้ายที่เปิดบ้านแพ้ราชบุรี หนึ่งต่อห้าเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนก่อนจะตัดสินใจ ลาออกและก็รับผิดชอบผลงานในครั้งนี้ หลังจบเกมในโค้ชใหม่เป็นดุสิตเฉลิมแสนในครั้งนี้ ต่อมาคนที่หกก็จะเป็นสกอตต์คูเปอร์จากการท่าเรือ เอฟ ซี คุม สิบสาม นัดชนะไปห้าเสมอเจ็ดแพ้ไปหนึ่งเกมสุดท้ายเปิดบ้านชนะนครราชสีมาไปสองต่อศูนย์เมื่อวันที่สิบสองพฤศจิกายนก่อนสโมสรจะแยกทางกลัวว่าจากผลงานไม่เป็นไปตามเป้าหมายวันที่สิบสี่พฤศจิกายนและก็ตั้งแมตต์ทอนแลนด์นั่งกุนซือรักษาการแทน ต่อมาคนที่เจ็ดก็จะเป็นไพโรจน์บวรวัฒนดิลกจากทางขอนแก่นยูไนเต็ดนะฮะคุมสี่นัดเสมอสี่เกมสุดท้ายเปิดบ้านเสมอหนองบัวพิช เอฟ ซี ไปหนึ่งต่อหนึ่งเมื่อยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนก่อนที่สโมสรประกาศแยกทางกันเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ต่อมาคนที่แปดก็จะเป็นออเรลิโอวิทมาจากทางทรูแบงคอก คุมสิบห้านัดชนะไปแปดเสมอสี่แพ้ไปสามเกมสุดท้ายบุกไปเสมอเมืองทองหนึ่งต่อหนึ่งก่อนจะตัดสินใจแยกทางกับสโมสรวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมและสโมสรแต่งตั้งทัชวันศรีปานขยับขึ้นมานั่งเป็นกุนซือรักษาการแทน ต่อมาคนที่เก้าก็จะเป็นแมตต์ทอนรันจากการท่าเรือ เอฟ ซี อยู่ได้ไม่นานคุมทีมไปห้านัดชนะไปหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสองโดยเกมสุดท้ายเปิดบ้านเสมอโปลิศเทโรไปสองต่อสองเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ก่อนที่สโมสรจะประกาศแยกทางกันในวันที่ห้ากุมภาพันธ์และก็แต่งตั้งโชคทวีพรหมรัตน์และก็เสือพงษ์คงเทพขึ้นมารับหน้าที่เป็นกุนซือแทน ต่อมาคนที่สิบก็จะเป็นเควินเบคแบรลจากทางนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี โดยคุมสิบแปดนัดชนะไปสี่เสมอสี่แพ้ไปสิบเกมสุดท้ายเพิ่งจะเปิดบ้านแพ้ทรูแบงคอกไปศูนย์ต่อสี่วันที่ห้ากุมภาพันธ์หลังจบเกมจะถูกปลดจากตำแหน่งและก็สโมสรแต่งตั้งโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นขึ้นมารับตำแหน่งเฮดโค้ชแทน จากนี้ไป สิบสอง นัดที่เหลืออยู่ในศึกไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ต้องจับตากันดูต่อไปนะว่าจะมีกุนซือคนไหนตกงานกันอีกหรือไม่หลายทีมผลงานก็ยังไม่ดีจนถึงณเวลานี้นะครับ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เดอะแรบบิทส่งสองแข้งดาวรุ่งอัพเลเวลกับทางเซเลโซสกา โดยทาง บีจีปทุมทีมในศึกบริโวไทยลีก สองพันยี่สิบสอง ส่งสรัญญวัฒน์ นาประเสริฐ และก็คงนัดท้วมทองดี สองแข้งดาวรุ่งเดินทางสู่ประเทศญี่ปุ่น เพื่อเก็บตัวฝึกซ้อมฟุตบอลกับชุดเยาวชนของเซเลโซสกาทีมดังในศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลาสามเดือน โดยแอนฟิลสรัญญวัฒน์ นาประเสริฐวัยสิบเจ็ดปี เกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นผู้เล่นตำแหน่งแบ็กซ้าย มีดีกรีเป็นเยาวชนทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี สิบหก ปี และก็ สิบเจ็ด ปี ในขณะที่บอส คงนัทท้วมทองดี วัย สิบหก ปี เกิดที่กรุงเทพมหานคร เป็นนักเตะตำแหน่งศูนย์หน้า ตัวลุก และก็ริมเส้น มีดีกรีเป็นเยาวชนทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี และก็ สิบเจ็ด ปี สำหรับทางสถานการณ์ปัจจุบันของ บี จี ปทุมนั้น หลังลงสนามไปแล้ว สิบแปด นัด ทำไปได้ ยี่สิบห้า คะแนน รั้งอันดับ เจ็ด ของตารางคะแนนในเวลานี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นทันข่าวประค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บาย มาโน่ โปกิ้งสไตล์ ประจำวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ